เอาเห็ดโลน เอาเห็ดโลนรถไหน
จับปลานิลมาเด้อพี่น้องเอ้ย กินปลานิลใหญ่นำกัน มื้อนี้เฮ็ดก้อยปลาเด้อจ้า กินข้าวท่ง พี่น้องมาเล่นท่งเล่นท่า
หมวกแดงบ่มี
มาไฮ่มานา เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน
นี่หมวกแดง
ก็มาจับปลามาเฮ็ดกินเที่ยงกันจ้ะ เลี้ยงไว้ก็เป็นอาหารกินนี่ล่ะจ้า บ่ได้ขาย เฮาก็ไว้ได้กินจ้ะ
น้องไผ่เอาให้เฮ็ด
โอ้ย บ่ได้ไปเบิ่งตอนเพิ่นตกเนาะ เอาแต่ตอนขึ้นมานี่ละ พุ่นหนองสระ
หาจังซี่
มากินข้าวท่ง มาเล่นท่งกัน เล่นทุ่งไฮ่ทุ่งนากันไป กินข้าวท่ง กินข้าวท่ง ก้อยปลา ก้อยปลา พุ่นเนาะ นี่แล้ว ใหญ่มาเล่นท่งนำนี่แล้ว ไปสิไปแหย่มดแดงมาก้อยปลาบาดนี้
ไข่มดแดงแม่
เอาถุงต้มมาโลดบ่
เล่นท่ง เล่นท่ง กินก้อยปลา
อยู่บ่ล่ะ มันถึงอยู่บ่
สวนบักสีดาจ้ะ สีดา สีดาคาเฟ่ ไฮ่มานา กินข้าวท่งกัน นี่เนาะ ชีวิตชาวสวนของเฮาจ้ะ เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน กินข้าวท่งกัน ตุ้มซุ่มม่วนแซวจ้ะ สีดากระโดกพุ้นน่ะ ห่อสีดาบาดนี้ ลูกหลาน โอ้ย มีหัวหมี หัวหมา หัวม้ามาด้วย <laughs> ลูกหลานมาเล่นท่งจ้ะ มาเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้ก็มีนะจ้ะ เฮ็ดปลา ก้อยปลากินก่อนบาดนี้